สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อตั้งแต่ไม่มีเราเขาเป็นยังไงบ้าง อาการเขาโอเคไหมหรือว่าแย่เลย มีให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะ กองที่ 1 คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ มีคนเกิดวันพฤหัสวันอังคาร เป็นคนที่แบบผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะให้การส่งเสริมอุปถัมภ์มากๆเลยนะ เพียงแต่ว่าตัวเราเองอาจจะมีทุกข์ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยบ้านหรือ มักจะโดนคนอื่นเอาเปรียบโดนโกง คือผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ก็จริง แต่ว่าเขาไม่ได้ให้การช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์จากใจจริงอะนึกออกปะการช่วยเหลือของเขาคือเขาได้ผลประโยชน์ด้วย ได้ผลประโยชน์ร่วม มันก็เลยทำให้เกิดการช่วยเหลือนี้ขึ้นมา อ่ะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เลือกกองที่ 1 กับเขาที่เรานึกถึงนะคะ เลข 44 นะ 11 3 80 24 ค่ะ ใต้สำรับเป็น 32 โอเคสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 เนาะมีวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ อังคารแน่นอนเยอะมากๆ แล้วก็วัน จันทร์จะประมาณสัก 10% เด่นสุดๆจะเป็นอังคารพุธ มากๆกองที่ 1 เนี่ยเคย มีเรื่องชู้สาวกันไหมหรือถ้าไม่ได้มีเรื่องชู้สาวก็รู้สึกว่าโอ๊ยคบกันมีความสุขจังเลย แต่ว่าความสุขในความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปแบบ ต่างคนต่างโฟกัสที่ความสุขของตัวเองอะถ้าจะเรียกว่าเห็นแก่ตัวไหมมันก็ไม่ใช่มันเคยมีความสุขเอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้งมันก็เลยเป็นแบบนั้น กองนี้บางคนรู้สึกว่าเราเป็นคู่กันเราเคยแบบเข้าบ้านกันนะพ่อแม่รับรู้หรือคาดหวังในการสร้างครอบครัวร่วมกันเคยพูดคุยกันถึงอนาคตหรือการสร้างครอบครัวด้วยแต่ณวันนี้มัน ไปเป็นในแง่แบบ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วกันแล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่ จักรวาลกำหนดแล้วแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วกันฉันคือปลงมากๆแต่ที่แน่ๆก็คือรู้เลยว่าแบบเคยสื่อสารกันเรื่องการสร้างครอบครัวการวางแผนกัน ในอนาคตยาวๆอ่ะทีเนี้ย มันมีปัญหาตรงที่ว่า ไม่ทุกคนนะ บางคู่บางคนอ่ะ คนนึงติดที่บ้านมากๆ ติดอยู่บ้านติดครอบครัว ส่วนอีกคนนึงติดการไปเที่ยว การเดินทางมากๆ แล้วก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่แมทไม่ลงตัวกันทำให้เกิดปากเสียง ปากเสียงที่มีเนี่ยมันเกิดจากอารมณ์ความอ่อนไหว ความรู้สึกที่อ่อนไหว เอาแน่นอนไม่ได้ ก็เลยทะเลาะกัน ขอเช็คลัคนาราศีนะคะ ของคนที่เลือกกองที่ 1 สิงห์ กุม อาจจะทะเลาะกันจากการไปท่องเที่ยวหรือการ สักอย่างหนึ่งอะ กรกฎ เมถุน แล้วก็ตุลนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ อ่ะ ตั้งแต่ไม่มีเราชีวิตเขา เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่เรานึกถึงตั้งแต่ไม่มีเราชีวิตเขา ตั้งแต่ไม่มีเราชีวิตเขาเป็นไงบ้าง แปดดาบ ควีนถือถ้วย ควีนดาบ หกเหรียญ กองนี้มีการช่วยเหลือกันเรื่องการเงินหรืออะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือไหม เล็กๆน้อยๆก็ได้ แค่รู้ว่ามีความช่วยเหลือ หกเหรียญในถือถ้วย ตั้งแต่ไม่มีเรากองที่หนึ่งที่เรานึกถึงเขาเป็นไงบ้าง ชีวิตเขา เด็กถือเหรียญ สี่เหรียญ 10เหรียญ ห้าถ้วย High Priestess ตั้งแต่ไม่มีกองที่หนึ่งเป็นไงบ้าง Wheel of Fortune ใต้สำรับเป็นแปดถ้วย ก็อย่างที่บอกแหละว่า แล้วแต่โชคชะตากำหนดแล้วแต่จักรวาลแล้วแต่พรหมลิขิตแล้วแต่อะไรก็ตามที่ไม่ใช่คนจัดการ แรกๆที่ไม่มีเราตัวเขาเองเครียดอึดอัดมืดแปดด้านนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง คิดเยอะคิดมาก คิดเรื่องของเราไม่ตก แล้วก็วางมือในเรื่องของเราไม่ได้ เพียงแต่ว่าพอเวลาผ่านไปอ่ะ ตัวเขาเองเปลี่ยนจาก ความคิดเยอะคิดมากหรือพวกอารมณ์อ่อนไหวเป็นการรักตัวเองมากขึ้น ความแน่วแน่ เขาน่าจะมีสิ่งที่เขาต้องการจากเราเช่น สถานะ ถ้าจะกลับมาคุยกันหรือจะกลับมาอยู่ด้วยกันต้องมีสถานะที่ชัดเจนหรือ เขาไม่ชอบให้เราไปเที่ยวกับเพื่อน ก็ยื่นคำขาดไปว่าถ้าเลิกเที่ยวกับเพื่อนได้ก็จะ กลับมา เลิกการพนันได้ก็จะกลับมา คือมันมีการยื่นคำขาดหรือเด็ดขาดบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว ถ้าทำไม่ได้ ต่อให้เขาจะต้องเสียใจแล้วจะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เขาก็จะยอมที่จะเสียใจนะ ฉะนั้นในช่วงแรกๆที่ไม่มีเราเขาเองบอกได้เลยว่าเสียใจมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ถามถึงเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แต่รู้แค่ว่าอารมณ์เขาอ่อนไหวเหมือนผู้หญิงมากๆ เพียงแต่ว่าเขาแสดงออกในเรื่องความแข็งแกร่งอะตัวเขาเองเป็นคนจู้จี้จุกจิกนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเราในเรื่องการเงินมากๆ เพราะเราเองน่าจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทำอะไรตามใจตัวเอง พอเวลาผ่านไปหลังจากที่เขาเครียดเขาอึดอัดเขาดีขึ้น และเขาเริ่มใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเอง เขายังไม่ได้วางความสัมพันธ์นี้ลงเพียงแต่ว่าเขารักตัวเองมากขึ้น แล้วเขาก็รู้ได้เลยว่าถ้าเขาไม่เด็ดขาด เขายังยอมเราต่อไปหรือเขายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปมันจะมีแต่ความเสียใจ ตัวเขาเองจะเสียใจจมปากกับความเสียใจ ฉะนั้นตัวเขาจะเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ เลือกเดินออกจากอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามที่หวังอะค่ะ เพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ณ วันนี้ปัจจุบันเลยอะตัวเขาเองอาจจะมีความสับสนบ้าง เช่น ตอนนี้คิดถึงจังเลยนอยอะคิดเยอะคิดมากสักพักโอเคเขาดีขึ้นแล้วเขาไม่เป็นไรแล้วเขารักตัวเองได้มากขึ้น ความรู้สึกของเขามันจะทวิตไปแบบเนี้ย สลับไปสลับมา แล้วก็ เขาอะเวลาอยู่คนเดียวเขาค่อนข้างที่จะเสียใจนอยแล้วก็คิดเยอะคิดมากใช่ปะแต่เวลาเข้าสังคมเขาไม่เป็นนะ มีคนเข้ามาในชีวิตเขานะแต่เขายังไม่ได้เริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่าผูกพันอะมันเคยเกือบจะเป็นครอบครัวกันหรือคาดหวังในการเป็นครอบครัวกัน โอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ กองที่ 2 คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ มีคนเกิดวันอังคารแล้วก็วันพฤหัส ใช่ แล้วก็วันอังคารเยอะมากหรือเป็นคนที่แบบ ชอบเล่นการพนันชอบสิ่งมัวเมาชอบแต่ว่าไม่ได้ตลอดอะได้บ้างปะปายอารมณ์หงุดหงิดโกรธง่ายหายไวลัคนาราศีตุลได้นะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมหรือว่าชอบความถูกต้องที่สุดทำอะไรก็คือเป็นเส้นเป็นตอนเป็นขั้นตอนที่ไม่ใช่ทางลัดหรือว่าการลัดเลาะแต่เนี่ยมองว่าน่าจะเป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลืออยู่ไกลๆแล้วก็ดูทำอะไรมั่นคงดูถ้านะวันนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเรามองว่าแนวโน้มเนี่ย จะเกิดความมั่นคงกับตัวเองเด่นในเรื่องการค้าขายและพาณิชย์มากๆนะคะทำแล้วจะดีมากๆโอเคขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่2กับเขาที่เรานึกถึงหน่อยนะคะ 48 23 70 3 12มีคนเกิดวันพุธวันอังคารแล้วไม่รู้ช่วงนี้พลังงานคนวันอังคารเด่นมากเลยอะหรือเป็นคนที่แบบชอบทำอะไรปุบปับคนเกิดวันเสาร์ ใจนักเลง พลังงานของคนที่เลือกกองที่2นะคะถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าเหมือนเข้ากันได้แต่จริงๆแล้วเข้ากันไม่ได้เลย คำพูดคำจาพูดจาปุบปับพูดจาผงผางพูดแล้วไปเลยพูดแล้วทำเลยความสัมพันธ์นี้มีความสุขมากๆในการอยู่ด้วยกันแต่เป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่าแล้วก็สร้างความเครียดความกังวลแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรักแท้เป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่เต็มใจให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไร อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันแต่ในเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเช่นเธอใจร้อนฉันก็ใจร้อนไม่มีใครห้ามใครแต่ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยคบกันมันไว้ใจเขาว่าไปกับเขาแล้วเราไม่อดตายแน่นอนคบกับเขาแล้วเชื่อในสิ่งที่เขาบอกในสิ่งที่เขาพาทำอ่ะเรา มีความสุขเราก้าวหน้าในชีวิตเราไปได้เรื่อยๆแน่นอนความสัมพันธ์นี้มีการโดนนินทาค่ะ มีการถูกพูดถึงมีคนแบบ ตราหน้าแต่ถ้าถามว่าตอบโต้ไหมคนในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าในใจก็วีนฉ่ำเหมือนกันเนาะ มันเลิกกันเพราะ คนรอบข้างมันเลิกกันเพราะว่ากลัวการโดนประณามกลัวการโดนนินทากลัวการโดนพูดถึงไม่ชอบเลย เสร็จแล้วพอเลิกกันแล้วก็ยังเป็นห่วงกันอยู่นะเพียงแต่ว่าการเลิกกันแล้วเหมือน มีคนอธิษฐานว่า ถ้ายังเป็นคู่กันอ่ะขอให้ได้วนกลับมาแต่ถ้าไม่ใช่คู่กันก็ไม่เอาแล้วช่างมันเถอะแบบ ช่างมันเถอะ ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่2นะคะ สิงห์ อีกแล้ว มีน มังกรค่ะ เมถุน แล้วก็พิจิกนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะว่า ตั้งแต่ไม่มีเราเนี่ยอาการเขาเป็นยังไงบ้าง หนึ่งเหรียญ เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย เดอะซันแป๊บนึงนะ ห้าถ้วย ห้าเหรียญ สามเหรียญ ควีนดาบ ไนท์ถือดาบ หกเหรียญใต้สำรับเป็น The World นะคะ The World โอเค เขากับเราเนี่ยมันยังติดต่อกันได้ในโลกออนไลน์หรือเปล่า ยังมองหายังดูผ่านโลกออนไลน์อะ ตั้งแต่ไม่มีเราเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วใช่ปะ เราเห็นใช่ไหมว่าเขาไปมีคนใหม่เขาไป ไม่รู้แหละว่ามีในเวอร์ชันที่แบบจริงจังหรือว่ายังไงก็ตามเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ปล่อยวางความสัมพันธ์นี้ลง การเลิกกันแรกๆการไม่มีเราแรกๆเขาดูมีความสุขเขาดู happy เขาดูเหมือนหลุดพ้นเขาดูแบบใช้ชีวิตดีมากๆแต่ใครจะไปรู้ล่ะในช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาเศร้าเขานอยเขายังเสียใจกับอดีตที่ผ่านมายังเสียใจกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เขาไปเริ่มต้นใหม่ด้วยมันไปได้ไม่ดีสักเท่าไหร่มันไปได้แบบไม่มีความสุขเลยตัวเขาก็เหนื่อยมากๆยิ่งคบกันกับคนนั้นยิ่งจนลงยิ่งมีปัญหาในเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ ทำให้ตัวเขาเองอ่ะดันกลับไปโฟกัสที่เรื่องการเงินนะคะแล้วก็โปรยเสน่ห์ บริหารเสน่ห์หาคนที่แบบ เรารู้สึกว่าเขาพยายามเฟ้นหา เขาพยายามคุยเขาพยายามเฟ้นหาเหรียญที่เขาเคยมีที่เขาเคยได้ที่เขายังถือไว้อยู่นั่นก็คือเราหรือเปล่าลองคิดดู แต่มันก็ยังไม่เจอ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแรกเลยนะที่เปิดของกองที่2อะพอถามว่าตั้งแต่ไม่มีเราเป็นยังไง เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่มีตลอดนะเขาก็คิดว่าเขาจะกลับเข้ามาเพียงแต่ว่า แล้วเขาจะทำยังไงอะก็ในเมื่อเราดุขนาดนี้ในเมื่อเราไม่เอาขนาดนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคิดวนไปวนมาไม่แน่ใจไม่กล้าที่จะทำอะไรตัวเขาเองยังเป็นห่วงเราอยู่นะคะยังอยากเริ่มต้นใหม่กับเรายังมีความผูกพันแต่ในสายตา เขานะตอนนี้เขารู้สึกว่าเราดูแบบ ในโลกออนไลน์ที่เขาเห็นนะเราดูไม่เอาเขาแล้วเราดูไม่สนใจเขาแล้วเราดูอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเราดูมีความสุขกับตัวเองแล้ว แล้ว เขาจะทำยังไงได้ล่ะ นอกจากไปต่อกับคนที่เขาไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นไปเรื่อยๆ โอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกกองที่ 3 ไพ่ใบนี้นะคะ มีเกิดปีกระต่ายแล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวมากๆ เป็นคนที่อ่อนหวานมากๆ บางคน เราไม่ได้แบบทุกคนนะ แต่บางคนที่เลือกกองที่ 3 อาจจะเซ็กจัด มีความต้องการสูง เป็นพวกติดขนมหวานติดของหวาน แล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนกับความรักของที่ตัวเองรัก แต่หน้าตาอาจจะดูไม่เป็นมิตรถ้าไม่ยิ้ม แต่ถ้ายิ้มก็คือเป็นมิตรมากๆ แล้วก็ ชื่นชอบการท่องเที่ยวอะค่ะ แต่เป็นการท่องเที่ยวที่เป็นอิสระ แล้วก็ไม่ใช่คนพลุกพล่านชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ตามใจตัวเองในที่เนี้ยมันเป็นในแง่ของความสุขที่ฉันแฮปปี้ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะตามใจตัวเองในเรื่องของการกินนะ โอเค ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่ 3 กับเขาที่เรานึกถึงนะคะ52 73 17 68มีคนเกิดวันเสาร์ อังคาร ใจนักเลงมากเลยคู่นี้พอกันเลย 72เกิดวันเสาร์ วัน จันทร์ วันเสาร์อะเยอะ แล้วก็32เสาร์จันทร์ อังคารได้ เป็น จะพูดว่าไงดี โอ้ยทำไมวันนี้เปิดมาเป็นอย่างเงี้ย คือ2 3มันเป็นคู่ที่มีความสุขกันก็จริง แต่อีกในนึงมันก็สามารถมองว่าเป็นคู่ชู้ได้ ฉะนั้นใครใช่ก็ฉันกองนี้ใครไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร กองที่3น่าจะพบเจอกันจากโลกออนไลน์หรือโซเชียล ถ้าไม่ได้พบเจอกันจากออนไลน์และโซเชียลก่อนจะมองว่านะตอนนี้ มันได้แต่มองกันในโลกออนไลน์โซเชียล อีกคนนึงเขาไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนไปมีความสุขเราเห็นเขาผ่านโซเชียลก็ได้ คอยติดตามคอยกดไลค์คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ไพ่ใบ73มาตอนแรกเราจะบอกว่ารักกันมาก บางคนมี something กันตั้งแต่แรกพบแรกเห็นเลยหรืออยากมียังอยากมีอยู่นะตอนนี้ แต่อีกความหมายหนึ่งเราก็มองว่า กองที่3มาที่มาถามถึงเขานะตอนนี้เขาดันไปมีความสุขกับเพื่อนและเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครไปมี something กับใครโดยที่ไม่ผูกมัดก็ได้นะและณวันนี้ความสัมพันธ์นี้กลายเป็นอะไรที่แบบปงจะเกิดก็เกิดจะไม่เกิดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่สามารถแบบคอมมิตกันได้มา 2-3 รอบแล้วและเราก็มีแต่ความสร้างบาดแผลสร้างความเสียใจให้กันและกันเกิดจากการต้องโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการต่างที่ต่างถิ่นหรือความแตกต่างอะไรที่ไม่เหมือนกันกลับกลายมาเป็นในเรื่องของการรักตัวเองการกลัวการโดนนินทาการถูกนินทาในเรื่องความชู้สาวหรือ อ๋อใครสักคนหนึ่งในที่นี้โดนเอาไปพูดถึงว่าเจ้าชู้มากไม่รู้จักพอ ขุนแผนในคราบ ขุนช้าง หน้าตาก็ไม่ได้ อะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าทำไม มีเยอะจังเลยอะไรประมาณนี้ก็เอาไปพูดถึงในแง่แบบเจ้าชู้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่3หน่อยนะ ธนูค่ะ พิจิกนะคะ พฤษภค่ะ กันค่ะ แล้วก็เมษ โอเคนึกถึงหน้าเขานะว่าตั้งแต่ไม่มี เราเลยในชีวิตเขาเขาอาการเป็นยังไงบ้าง อัศวินถือถ้วย8ถ้วย3ดาบ เดอะซันแป๊บหนึ่ง2ไม้The Hierophant เด็กถือไม้4ไม้9ดาบ ภายนอกเขาน่าจะดูมีความสุขดูน่าจะแบบแฮปปี้จังเลยมีความสุขจังเลย2ดาบ9ดาบ2ดาบแล้วก็ใต้สำรับเป็น5ดาบ อย่างที่บอกอะภายนอกเขาดูไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไร หลังจากที่ไม่มีเราเขาใช้ชีวิตตามใจตัวเองมากๆเลยค่ะ เขาจำใจออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยความผิดหวังเสียใจไม่ได้ดั่งใจยังเสียดายอยู่ ออกจากความสัมพันธ์นี้ทั้งที่ยังรู้สึกดียังรู้สึกรัก แล้วก็ฝังใจเขามากๆ ไม่รู้ว่ากองที่3ไปทำอะไรให้เขารู้สึกฝังใจขนาดนี้เนาะ แต่หลุดพ้นมาแล้วเขาเหมือนจะดีใช่ไหม แต่ทำไมเขายังมองกลับมาอยู่ล่ะ ทำไมกลายเป็นว่าเขายังมองกลับมาว่าในอดีตที่ผ่านมา ต่อให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงนะ เขาดันมีความสุขกับความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจกับไอ้เรื่องที่ฝังใจรักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามเขามองกลับมาว่าเขามีความสุข กองที่3การพูดคุยกันมันมีปัญหามันมีอุปสรรคมันอาจจะมีการทำอะไรลับหลังกันมีการพูดจารุนแรงพูดจา แรงๆเพื่อจัดการกันและกันให้มันอยู่ในกรอบอะแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงคือพูดตรงๆไปเลยเพื่อให้ ได้ในสิ่งที่ต้องการแต่มันดันรุนแรงจนอีกฝ่ายหนึ่งไม่เอาแล้วถอยไป เหมือนใช้ไม้แข็งกับคนที่แบบ ปกติอะถ้าเราแบบเด็ดขาดไปคนมันจะยอมใช่ปะ แบบเปลี่ยนแปลงนิสัยแต่พอกองที่3เขาใช้ไม้แข็งหรือเราใช้ไม้แข็งกับเขาไปอะมันดันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนิสัยแต่กลายเป็นว่าหันหลังออกจากความสัมพันธ์ไปเลย หวังว่าจะไม่งง แล้วก็มีความรู้สึกเครียดมืดแปดด้านไม่รู้ว่ามีการบล็อกกันไหมหรือว่าไม่ดูโซเชียลกันตัวเขาเองมีการเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะได้พบเจอใครที่แบบ ได้คบกันได้เจอความมั่นคงแบบนี้ เจอคนที่เป็นเสมือนเราหรือเป็นความสบายใจเสมือนเรา เพื่อที่จะได้คบต่อในอนาคต เราว่าเขามีความสุขได้แค่ 10% นะเพราะอีก 90% เขาเครียดเขานอนไม่หลับเรื่องของเรา ต่อให้ไม่ดูก็อึดอัดจังเลยพอเรายิ่งไม่ใส่ใจเขาเขาก็ยิ่งไม่พอใจพอเรายิ่งไม่คุยกับเขาเขาก็ยิ่งไม่แฮปปี้พอเรายิ่งทำตัวแบบมีเล่ห์เหลี่ยมหรือหมาหยอกไก่ใส่เขาเขาก็ยิ่งเหมือนอยู่ไม่สุขอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาดูเหมือนจะมีความสุขนะแต่จริงๆแล้วเราสร้างเรื่องฝังใจกับเขามากมากๆมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับกองที่3ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ